Start listening. Cool. Cool. Hot. Hot. Looking. Website. อันนี้เป็นการสาธิตวิธีการใช้งานสั่งงานด้วยเสียงบน GENESIS32 นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดตัวไฟล์ตัวอย่างมาแล้วนะครับ เข้าสู่ Runtime เราจะพบกับ Toolbar ของ Speech Recognition นะครับ เราจะต้องสั่งให้เขารับคำสั่งจากเราโดยการพูดคำว่า start listening นะครับ พูดเป็นสำเนียงที่โปรแกรมเข้าใจ หรือไม่งั้นเราก็ต้องไปทำ Training Wizard เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยนะครับ ได้ฟังเราแล้วก็ปรับวิธีการทำงานตามสำเนียงของเรานะครับ ซึ่งใน Windows 7 เป็นต้นไปจะมีตัว Training Wizard อยู่นะครับ ให้เราลองเข้าไปใช้อยู่ ให้เราลองเข้าไปใช้ตรงนั้นดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้โปรแกรมเนี่ยหยุดรับคำสั่งจากเราก็พูดคำว่า stop listening อันนี้เขาก็จะเข้าโหมด sleep นะครับ ถ้าเราพูดคำว่า stop listening นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมเข้าโหมด config ก่อนนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเห็นว่าผมสร้างปุ่มขึ้นมาไว้อยู่ 5 ปุ่ม อันนี้ผมตั้งชื่อเป็นปุ่ม btn1 ในปุ่มนี้ก็จะมีการใส่ dynamic pick เข้าไปนะครับ เช่น ให้เปิดไปยังหน้าที่เราสนใจหรือเขียนสคริปต์เข้าไปนะครับ หรือสั่ง on off สัญญาณอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่เป็นปุ่ม btn1 อันนี้เป็นปุ่ม btn2 นะครับเนี่ยครับตั้งชื่อไว้ในช่อง object name ของแท็บ pick เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pop up window ไปเปิดไปยังไฟล์หน้าที่เราต้องการ เช่นหน้า alarm เป็นต้นนะครับ เช่นเดียวกับเว็บไซต์ อันนี้ก็จะเป็น dynamic pick เพื่อเปิดเว็บไซต์ เปิดเว็บเพจ แล้วก็ใส่ URL เว็บเพจเข้าไปนะครับ ส่วนสัญญาณ Animation สัญญาณในกราฟิกพวกนี้นะครับ ลิงก์อยู่กับสัญญาณบิต1อันนี้เป็นบิต1อันนี้บิต2นะครับ ซึ่งจะทำให้ Animation เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ผมก็ใช้ปุ่มนะครับปุ่มนี้มา toggle นะครับ จะเห็นว่า Dynamic Pick เนี่ยเป็น Action เป็นแบบ toggle on off สัญญาณบิต1นะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น btn 4อันนี้ก็เป็นอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อเป็น btn 5ให้ on off สัญญาณบิต2นะครับ ปุ่มพวกนี้เราสร้างขึ้นมาเราตั้งชื่อ btn 1 btn 2หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราตั้งชื่อขึ้นมาได้ จากนั้นเราก็ไปอ้างอิงในโค้ด กดปุ่ม Alternate F11 ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นตัวโค้ด อันนี้ถ้าพูดคำว่า test จะเป็นการสั่งให้ btn 1ทำงาน พูดคำว่า alarm หรือ allow หรือ among หรือ alone หรือ looking หรือ along นะครับ แล้วแต่เราจะพูดคำใดคำหนึ่งนะครับ ก็จะสั่งให้ btn 2ทำงาน ที่ผมใช้หลาย ๆคำเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาฟังแล้วเขาฟังเพี้ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เอาคำที่เขาฟังเพี้ยนนั่นแหละมาเติมเข้าไปนะครับ btn 3จะทำงานเมื่อพูดคำว่าเว็บไซต์นะครับ เว็บวรรคแล้วก็ไซต์หรือเว็บไซต์ต่อกันนะครับ ส่วน btn 4ก็จะทำงานเมื่อสั่งคำว่า toggle on and off switch cool fan นะครับคำใดคำหนึ่งก็ได้ ก็จะสั่งให้ btn 4ทำงาน เช่นเดียวกับ btn 5นะครับ ก็จะสั่งคำเหล่านี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไป config ตัว Speech Recognition นะครับ เราเข้าสู่โหมด runtime ก่อน จนเจอตัว toolbar ของ Speech Recognition ให้คลิกขวาแล้วเลือก Help นะครับ หรือ Start Speech Tutorial ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนนะครับว่าวิธีการสั่งงานนะครับ หรือพูดเราพูดเข้าไปแล้วเนี่ยโปรแกรมเนี่ยก็จะสั่งงานนะครับ รับคำสั่งที่เราสั่งเข้าไปเนี่ยเราไปสั่งงานแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็น tutorial นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ